เราทำงานหนัก เราทำแข็งมี ได้อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ผลผลนั้นมันคือเหงื่อของพวกเรา
รัฐบาลประกาศใช้มาตรา สิบเจ็ด จับเพื่อนเราทั้งหมด สิบสาม คน คนที่เห็นด้วยกับเรา กำลังทยอยมาเรื่อยๆ
พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราได้ให้โอกาสรัฐบาลมานาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เราได้ยื่นคำขาดรัฐบาลใกล้จะมาถึงแล้ว ท่านพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับผู้กุมอำนาจเหล่านี้
เราต้องต่อสู้ด้วยวิธีอหิงสา อย่าให้คนพวกนั้น เอาการกระทำของเราไปเป็นข้ออ้างอยากเข่นฆ่าทำลายล้างพวกเราได้เป็นอันขาด
ขอทุกคนกินให้อิ่มและอาหารมื้อนี้ อาจจะเป็นมื้อสุดท้ายของพวกเรา ผมรู้สภาพมวลชนดีเกิดผู้ชุมนุมไม่ยอมรับมันก็จะเกิดการจลาจลขึ้นทันที พี่น้องครับ ผมขอความกรุณานะครับ อย่าทำอะไรรุนแรงกันเลย เราจะกลับบ้านกันแล้ว
พี่ไปไหนจีจะไปด้วย จีจะเข้าป่ากับพี่
สหายทั้งหลาย เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับพวกสหายหนุ่มสาวมามีส่วนร่วมกันที่นี่ อิทธิพลทมิฬในบ้านเมืองเรา กำลังกำเริบเสิบสาน
เราจะมาร่วมทำให้บ้านเมืองเราเปลี่ยนแปลง
เนื่องจากสถานการณ์ในขณะนี้ ปรากฏว่ามีบุคคลบางกลุ่มพยายามก่อความไม่สงบขึ้น มีการใช้กำลังและอาวุธทำลายสถานที่และเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลที่รักษาความสงบอยู่โดยทั่วไปในกรุงเทพมหานคร